อันนี้4 โมงแล้วนะฮะ
ครับ <laughs> แต่มันเหมือนยังไม่ตื่นตัวเท่าไหร่
อะ
เรียกว่าไม่ตื่นอย่างเดียวก็พอครับยังไม่
เออไม่ตื่นดีกว่า
เออไม่ตื่น
พร้อมนะ
ยังไม่ active น่ะ
ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งาน ของพริยภูนะครับครบ 50 ปีก็พวกเรา No One Else ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็พวกเราก็จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกผู้บริโภคที่พี่ใหม่นี่ชอบแบรนด์
ชอบมากชอบมาก
ต่างๆมากเลยนะ
อร่อยมากๆนี่ลิโก้เนี่ย
ใกล้ชิดใช่ไหมนี่อร่อย
ใช่ใช่ฮะ โอ้โหเราไม่ได้กินขนาดนั้น ถ้าถึงขั้นกินนี่ไม่ไหวแล้วผมพูดกับใครไม่ได้แล้ว
ครับผม ก็เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่น่าจะทุกคน น่าจะไม่ค่อยคุ้นเพราะเรายังไม่ได้ทำออกมาเป็นซิงเกิลยังไม่มี MV แต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะมีMV ออกมาให้ทุกคนได้ ชมกันนะครับซึ่งเพลงนี้ผมกับพี่ใหม่จะขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เพลงนี้ชื่อเพลงว่า แค่มีเธอให้รักก็นับเป็นโชคดีของฉัน
ชื่อสั้นอีกแล้ว
ครับผม
แค่ได้มองหน้าเธอแค่นี้มันก็ดีเท่าไรแค่ได้ยืนข้างเธออยู่ในวันที่ฝนโปรยปลายแค่ได้รู้จักเธอมันก็นับเป็นโชคดีในชีวิตยิ่งมากมาย แค่ได้ยินเสียงลมหายใจเธอทุกวัน เคยได้ยินไหมครับเพลงนี้
ก็เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่งไม่ได้พร้อมเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้หวังจะให้ใครเขามารักกัน ไม่เคยคิดจะได้รู้จักคนที่เหมือนเดินมาจากฝันคือคนนั้นที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าพอแล้ว ไม่ต้องการจะขอเธอมากกว่านั้น ได้แต่เก็บคำว่ารักเพราะฉันรู้ตัวดีว่าฉันไม่เทียบเท่าใครคนนั้นให้ฉันได้มีเธออย่างที่ฉันมี แค่ได้มองหน้าเธอแค่นี้มันก็ดีเท่าไรแค่ได้ยืนข้างเธออยู่ในวันที่ฝนโปรยปลายแค่ได้รู้จักเธอมันก็นับเป็นโชคดีในชีวิตยิ่งมากมายแค่ได้ยินเสียงลมหายใจเธอทุกวัน อาจจะเพราะเป็นความบังเอิญอาจเป็นฟ้าที่มาขีดไว้รู้เพียงฉันดีใจที่ได้รักเธอก็พอแล้ว ไม่ต้องการจะขอเธอมากกว่านั้น ได้แต่เก็บคำว่ารักเพราะฉันรู้ตัวดีว่าฉัน ไม่เทียบเท่าใครคนไหนให้ฉันได้มีเธออย่างที่ฉันมี แค่ได้มองหน้าเธอแค่นี้มันก็ดีเท่าไรแค่ได้ยืนข้างเธออยู่ในวันที่ฝนโปรยปลายแค่ได้รู้จักเธอมันก็นับเป็นโชคดีในชีวิตอย่างมากมายแค่ได้ยินเสียงลมหายใจเธอทุกวัน ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นแบบฉันไหมจะคิดถึงเวลาที่เราไกลหรือไม่คิดอะไรอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรไม่สำคัญแค่ตอนนี้ที่เราได้พบกันมันก็ดีอยู่แล้ว แค่ได้มองหน้าเธอแค่นี้มันก็ดีเท่าไรแค่ได้ยืนข้างเธออยู่ในวันที่ฝนโปรยปลายแค่ได้รู้จักเธอมันก็นับเป็นโชคดีในชีวิตที่มากมายไม่อยากจะขออะไรแค่มีเธอให้รักข้างเดียวมันก็ดีเท่าไรแค่ได้ยืนข้างเธอในวันที่ฟ้าฝนเป็นใจแค่ได้รู้จักเธอมันก็นับเป็นโชคดีในชีวิตที่มากมายแค่ได้ยินเสียงลมหายใจเธอทุกวัน